คม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และได้รับการขยายสัญญาเนื่องจากโควิด ไปถึงเดือนมิถุนายน หกแปด ขณะนี้ช้ากว่าสัญญาประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ตามแผนนะครับจะต้องได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ตอนนี้ได้เพียง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ปัญหาล่าช้าเกิดจากผู้รับเหมาได้รับผลกระทบจากโควิดทำให้ขาดสภาพสภาพคล่องทางการเงินทางสถาบันการเงินไม่ปล่อยให้นะครับ ผมขอเรียนให้ทราบว่าเรื่องการก่อสร้างถนนพระรามสองเดี๋ยวนะครับและอีกสาเหตุนึงนะครับที่ช้านะครับคือเรื่องของสภาพคล่องก็คือเอ่อทางกรมทางหลวงได้ให้ผู้ก่อสร้างทำงานในบางครั้ง